สวัสดีครับ วันนี้คณิตศาสตร์ไทบ้านจะพาแตกสูตรลาวพัฒนา ที่เข้าต่อเนื่อง 13-20 งวดติดๆ งวดล่าสุด 7 กรกฎาคมก็ออกเต็มๆ 066 งวด 9 กรกฎาคม 68 นี้ มีเด่นเด็ดๆให้ครับ พร้อมสอนสูตรฟรีแบบจับมือทำ แถมเลขเด็ดแม่นๆจากโปรแกรม ใครอยากได้เลขแม่นและรู้ที่มาห้ามกดข้ามเด็ดขาดครับ จุงกะแมเอาบองปะโอนกรุบกรุบคะเนีย สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน
เลขที่ผมให้เป็นแค่แนวทางจากสูตรคำนวณและสถิติย้อนหลังครับ ไม่มีสูตรไหนที่ชัวร์ 100% เพราะการออกหวยเป็นการสุ่มเลขที่ได้มีโอกาสถูกบ้าง แต่ไม่สามารถการันตีแน่นอน แนะนำให้ใช้ประกอบการตัดสินใจและเล่นพอประมาณ ไม่เดือดร้อนเงินในชีวิตนะครับ พูดง่ายๆคือ แนวทางนี้แค่เพิ่มโอกาสจากสถิติ ไม่ใช่เลขที่การันตีว่าต้องออกจริงๆ 100% จึงควรเล่นแบบพอดีเอาไว้สนุกๆอย่าทุ่มหมดตัว เพราะหวยคือการเสี่ยงโชคครับ อยากให้เข้าใจง่ายๆ เลขที่แบ่งปันมาจากการคำนวณและสถิติย้อนหลังหลายงวด ความชัวร์ไม่ถึง 100% เพราะทุกอย่างขึ้นกับการสุ่มในวันที่ออกจริง ลองพิจารณาประกอบกับเลขที่ชอบและเล่นแต่พอดี สรุปสั้นๆ ไม่มีเลขไหนที่ผมบอกได้ว่าชัวร์กี่เปอร์เซ็นต์ เป็นแค่แนวทางเพิ่มความมั่นใจ เล่นพอสนุก อย่าเดือดร้อน ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆ เตรียมจดให้ดี สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไปเริ่มกันเลยครับ ตะกี้นะครับเป็นเสียงจาก AI นะครับ อันนี้เป็นเสียงจริงแล้วนะครับ คณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ ก่อนอื่นขอบ่นนิดนึงนะครับ ส่วนใครที่คอมเมนต์แย่ๆนะครับคอมเมนต์ลบๆก็พยายาม เมนต์ให้ดีหน่อยนะครับ คุณผิดพรบคอมนะครับผมสามารถเอาผิดคุณได้นะครับพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ใครเม้นไม่ดีผมก็ตอบให้ไม่ดีนะครับ ก็ชื่นชมคอมเมนต์ที่มีมารยาทนะครับส่วนใครที่คอมเมนต์แย่ๆคอมเมนต์ไม่ดีนะครับ ก็ บ่งบอกถึงวุฒิภาวะนะครับแจกสูตรฟรีนะครับสอนสูตรฟรี โดยที่ผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ชอบก็เก็บไว้ใช้นะครับไม่ชอบก็ปัดผ่านเลื่อนผ่านไปเลยนะครับ ถ้าหากผมรู้นะครับว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ผมก็ไม่บอกใครแน่นอนนะครับ และผมก็จะไม่เสียเวลาทำคลิปให้ใครดูนะครับ เก็บไว้ซื้อคนเดียวเล่นคนเดียวรวยคนเดียวนะครับ อยากให้เข้าใจตรงนี้นะครับ ก็พยายามเข้าใจด้วยนะครับ เรามาต่อลาวพัฒนา 9 กรกฎาคม 68 นะครับ เรามาคำนวณสูตรแรกกันก่อนนะครับมาคำนวณต่อนะครับทางต้นคลิปก็ให้ดูแล้วนะครับสูตรแรกนะครับ มันเข้า 20 งวดนะครับ 20 งวดติดจริงๆมันเป็นสูตรเก่านะครับใช้หลายงวดแล้วนะครับแต่มันเข้าต่อเนื่องนะครับ 20 งวดติด และกลุ่มที่ 2 ก็เข้า 13 งวดติดนะครับ จริงๆมันเป็นสูตรเดียวกันนะครับส่วนสูตรที่ 2 นะครับ ก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับมันเดิน 20 งวด ตามที่ให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ส่วนเลขโปรแกรมก็คำนวณใหม่ทุกงวดนะครับมีอยู่ 30,000 กว่าสูตรนะครับ เลขเด่นมากอยู่ซ้ายมือนะครับ เลขเด่นน้อยอยู่ขวามือ แต่ที่มันออกจริงนะครับมันไม่คำนึงนะครับ มันไม่เกี่ยวกับเลขเด่นมากเด่นน้อยนะครับ เกี่ยวกับการสังเกตนะครับว่ามันเดินซ้ายหรือขวาอย่างงวดที่แล้วก็จับให้ 06 02 ก็แตก 2002 เนาะ เข้าคู่โต๊ดอยู่ 2 คู่คือ 06 กับ 02 ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลนะครับ มาเริ่มที่สูตรแรกนะครับให้สังเกตลูกศรนะครับ ให้ใช้หลักร้อยนะครับร้อยคือเลข0นะครับ ก็นำมาตั้งเลยนะครับ เลข0แล้วบวก1นะครับ ก็เป็น1บวก1ก็เป็น2นะครับ ได้2แล้วบวก1ก็เป็น3นะครับ นี่กลุ่มแรกนะครับ0 1 2 3กลุ่มที่2นะครับพอได้3บวก3นะครับได้6บวก1นะครับได้7พอได้7บวก2ก็ได้9นะครับ ตามที่ให้ดูต้นคลิปนะครับกลุ่มแรก0 1 2 3กลุ่มที่2 6 7 9งวดที่แล้วก็มาทางซ้ายทางขวาเลยทั้งกลุ่ม1และกลุ่ม2ต่อไปสูตรที่2งวดที่แล้วก็เข้าเนาะ ให้เด่น0กับ1ก็เข้าเลข0อยู่ สังเกตลูกศรเหมือนเดิม ใช้หลักพันนะครับหลักพันตัวเดียว พันคือเลข2นะครับ เดี๋ยวผมขีดเส้นใต้ก่อน โอ้ ต้องขยับอันนี้ก่อน ไหนล่ะไม่เห็นมันขยับ นี่ขยับเท่ากับขยับแล้ว มาต่อเมื่อกี้หลักพันแล้ว ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยคือเลข0ต่อด้วยหลักหน่วยคือเลข6หลักหน่วย4ครั้งนะครับหลักหน่วย4ตัว x 4มาแล้ว x 4 x 4ก็คือคูณ4พอแค่นี้ แค่พอเข้าใจนะครับหลักหน่วย4ครั้งหลักหน่วย4ตัวก็คือ6คูณ4ใช่ไหม ช่างเถอะ มาเรียง นำมาเรียงบวกกัน เลข2หลักพันนะครับ หลักร้อยคือเลข0หลักหน่วย6ตัวโอ้ไม่ใช่หลักหน่วยเลข6 4ตัว ผิด แล้วก็บวก6คงที่นะครับเท่ากับ เลขคงที่ เลข6นะครับสีแดงนะครับ ไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยไม่เกี่ยวกับหลัก10บวกทุกครั้งนะครับ เลข6บวกทุกครั้ง เป็นเลขคงที่ เริ่มบวกเลย2บวก6ได้8นะครับเลข0มันไม่มีค่าก็ข้ามมาบวกเลข6เลยได้8 8บวก6ได้14นำหลักหน่วย บวก6ได้10ตกเลข0เริ่มใหม่6บวก6ได้12นะครับ แล้วบวก1เป็น3นะครับ สูตรที่2นะครับเด่น2กับ3ชนสูตรแรกเลยนะครับของกลุ่มที่1 2กับ3คนจะจับชุดนะครับ เราไปดูเลขโปรแกรมก่อน งวดที่แล้วก็มาซ้ายขวานะครับ2กับ0เอา นี่เลขโปรแกรม ส่วนใครที่ถามว่าเลขโปรแกรมเอามาจากไหน ผมก็เอามาจากโปรแกรมนะครับผมใช้โปรแกรมคำนวณสูตรนะครับ นี่ ครับนี่เลย เลขโปรแกรม มีอยู่ 30,000 สูตรนะครับ ผมทำกรอบให้ก่อน ก่อนจะอธิบายนะครับ ทำกรอบตรงกลางไว้นะครับ เลขตรงกลางนะครับ4 1 5 6นะครับ จากการสังเกตนะครับงวดที่แล้วมันมาเลข6นะครับเลข6อยู่ตัวที่ 4ก็คือตัวแรกของในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนี่แหละมาเลข6เนาะตรงกลางมาเลข6ตัวหนึ่งครับ งวดที่แล้วอันนี้พูดถึงงวดที่แล้วเด้อ งวดนี้นะครับ4156เด้อเลขตรงกลาง ผมแนะนำให้จับซ้ายขวานะครับ จากการสังเกตนะครับ ผมไม่ได้ดูคะแนนการชนนะครับ มันมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ แต่ไม่ต้องสนใจตรงนั้นนะครับ ให้สังเกตนะครับ ใครอยากดูแผ่นนี้นะครับ ผมโพสต์ที่ Facebook สุดเดชวารีนะครับ มีสถิติให้เห็น หรือจะย้อนดูคลิปเก่าก็ได้ในช่องนี้นะครับคณิตศาสตร์ไทบ้าน ทางซ้ายมือนะครับ2 3 7โอ้ชนนะครับชน สูตรคำนวณ2สูตรเลย2กับ3นะครับ นำ2 3 7ไปจับคู่กับ8 9 0นะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับขวามือเข้าเลข0ซ้ายมือเข้าเลข2ออก0220นะครับ งวดนี้นะครับ2 3 7จับคู่กับ8 9 0โดยให้เน้นที่23นะครับเน้นที่23และก็9เน้นที่23และ9ทำไมให้เน้น9นี่ไงครับ ทำไมให้เน้น9ก็นี่ไงครับ กลุ่มที่2ของสูตรแรก มันไปชนขวามือเลข9ขวามือของสูตรโปรแกรมนะครับ ส่วน2กับ3นี่ ชนนี่สูตรมือทั้ง2สูตรและเลขโปรแกรมซ้ายมือ2 3ฉะนั้นผมจะจับแค่2 3ครับ จะใช้2 3จับจากชุด ตรงนั้นก็ตัดสินใจกันเองนะครับสูตรแจกไปแล้วนะครับ เทคนิคการชนการดูนะครับบอกไปแล้วนะครับ ตั้งเลข2นะครับ โอ้มันเป็นสีขาว เอาใหม่ ใช้เลข2ตั้งนะครับ จับคู่กับขวามือคือเลข8นะครับ และ9 2 9นั่นแหละแล้วก็20 20ออกไปแล้วนะครับ ต่อด้วยเลข3 38 39 30พอไหมพอหรือยัง จับอีกไหม โอเคนี้แหละ อยากได้อีกก็จับเพิ่มนะครับจับเองนะครับสูตรสอนไปแล้ว นี่แค่นี้พอ เดี๋ยวตัวเน้น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมย่อก่อน ปึ๊บ ส่วนตัวเน้นนี่ ตัวเน้นเอาตัวใหญ่ๆหน่อย ตัวที่มีเลข9นี่แหละ คือตัวเน้น นี่เลย ย้ำอีกทีหนึ่ง 28 29 20 38 39 30 ตรงกับบนล่าง งวดที่แล้วมา 2 คู่มา 06 กับ 02 ก็ยินดีอีกครั้งที่ได้ 2002 เนาะผู้ที่ได้ 02 20 ก็ยินดีอีกทีหนึ่งยินดีด้วยนะครับตัวใหญ่ๆนะครับที่มีเลข 9 29 39 อันนี้คือตัวเน้นนะครับเพราะว่าเลขโปรแกรมนะครับขวามือมีเลข 9 แล้วก็สูตรแรกก็มีเลข 9 ครับฉะนั้นผมจึงเน้น 29 39 ส่วนตัวอื่นเป็นเลขรองตามนี้เลยตรงกับบนล่างก็พิจารณากันเองนะครับเป็นการคาดเดานะครับสูตรก็สอนไปแล้วนะครับต่อไปก็เป็นคุณที่ต้องตัดสินใจกันเองครับก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งนะครับลืมบอกนะครับผมแจกสูตรนะครับผมสอนสูตรเลขรัฐบาลไทยนะครับปักหลักหลักร้อย5ตัวเดิน30งวดหลัก10บนหลักหน่วยบนหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างเช่นกันนะครับเด่น5ตัวเดิน30งวดหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยผมลงให้วันที่13นะครับวันเสาร์นะครับวันที่13ที่จะถึงนะครับ19 นาฬิกานะครับย้ำว่า 19 นาฬิกานะครับผมลงไปแล้วนะครับแต่ผมตั้งเวลานะครับตั้งเวลาล่วงหน้าให้พร้อมฉายหรือปรากฏ 19 นาฬิกานะครับอันนี้คือ3ตัวบนปักหลักหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยส่วนวันอาทิตย์วันที่14คือเลขล่างนะครับสูตรล่าง10ล่างกับหน่วยล่างนะครับเด่น5ตัวเดิน30งวดนะครับอย่าลืมนะครับมีนัด 19 นาฬิกาวันที่ 13 กับวันที่ 14 นะครับฝากด้วยนะครับฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรดวงใครดวงมันนะครับอันนี้แล้วแต่โชควาสนาของแต่ละคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ